เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำยม และเมื่อตอนที่แล้วผมได้พายเรือจากประตูน้ำวังสะตือ มาจนถึง ตำบลชุมแสงสงคราม โดยผมกำหนดให้วัดพรหมเกศร เป็นจุดตัดนะครับ เป็นจุดสิ้นสุดและเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของการพายเรือ จากตำบลชุมแสงสงครามนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือวัด พรหมเกศร จากนั้นนะครับ ผมก็พายเรือไปเรื่อยๆ ทางด้านขวานะครับ เป็นวัดพรหมเกศร แล้วเลยวัดพรหมเกศรไปก็เล็กน้อย <coughs> ก็จะพบว่ามี อุปกรณ์ในการจับปลาคือตุ้มขนาดใหญ่เลยนะครับ รูปทรงสวยงาม ซึ่งผมเห็นเป็นครั้งที่สองก็คือในแม่น้ำยมนี่แหละครับ ครั้งแรกที่ไปเห็นนั้นก็คือที่บริเวณทะเลสาบดอยเต่าท่านตามไปดูได้นะครับ เอาละครับ ตุ้มนี้เขาก็จะใช้ในการจับปลา <coughs> โดยเขาจะมีหลักประมาณ3หลักปักอยู่แล้วเอาตุ้มเนี่ย กดลงมาในน้ำให้มันเกือบมิดนะครับ โดยให้ตูดตุ้มเนี่ยนะครับก้นตุ้มที่เป็นกลมๆเนี่ยเลยน้ำขึ้นมาหน่อยนึงเลยพื้นดินขึ้นมานะครับ แล้วปลานั้นมันก็จะเข้าไปทางด้านล่างแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็ออกไม่ได้ เขาอาจจะมีเหยื่อล่อนะครับอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็คือตุ้ม ลักษณะการจับปลาประเภทนี้นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ถ้ามันมีความหลากหลาย ของเครื่องมืออุปกรณ์จับปลาจับสัตว์น้ำก็แสดงว่า มีสัตว์น้ำหลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้าไปทางด้านของอำเภอบางระกำ น้ำในทุ่งก็ยังเยอะอยู่นะครับจำนวนมาก เราพายเรือไปก็จะมีรอบนะครับ ที่ชาวประมงมาตั้งวางเอาไว้เป็นระยะระยะ อันนี้ก็เป็นสายไฟที่มีนก นางแอ่นมาเกาะอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขามีการสร้างเป็นฝายน้ำล้นไว้ แต่ ส่วนบนของฝายคือสันฝายนั้นมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำมันท่วมไปแล้ว เขาก็กักเอาไว้เพื่อให้น้ำมัน ไม่ไหลลงไปหมดนะครับเอาละครับ บ้านเรือนประชาชนก็เป็นแถวๆอยู่นะครับ ตรงนี้มีนกเยอะนะครับ นกเป็นจำนวนมาก เป็นนกน้ำ เป็นนกขนาดใหญ่ๆนะครับ ได้แก่นกกระสาบ้าง นกกระยางบ้าง นกปากห่างบ้างนะครับ แล้วก็มีนกกินปลา หรือนกกระเต็นอยู่เป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับ สองฝั่งฟากก็ แลดู อ่อนไหวดีนะครับเพราะมีต้นไผ่นะครับแล้วท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมีเมฆอ่อนๆมีเมฆบางๆนะครับเป็นก้อน เล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆมีต้นไม้อยู่กลางน้ำเลยนะครับ สวยดีนะครับ บางครั้งนะครับบริเวณฝั่งของแม่น้ำยมก็โล่งไปนะครับ ตรงนี้เป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับจำนวนมากเลยทั้งสองฝั่งเลย ทีนี้ต้นไม้ต้นหนึ่งครับต้นจามจุรี ตายแล้วนะครับเหลือแต่กิ่งก้าน ตลิ่งต่ำมากเลยครับแถวนี้ ชาวประมงกำลังจับปลาอยู่นะครับ เสาอากาศสูงเลย มีสายไฟฟ้า ตรงนี้นะครับเป็นเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีต้นเถาวัลย์นะครับเป็นพวก ไม้เลื้อยขึ้นไปพันอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าปล่อยให้พันอยู่อย่างนี้นะครับต่อมาพอมันแห้งแล้วมันตายขึ้นมานะครับแล้วเกิดมีไฟลุกไฟมีไฟไหม้นะครับไฟมันก็จะลามขึ้นมาบนเสาไฟฟ้า แล้วมันจะทำให้เกิดหม้อแปลงหรือว่าสายไฟฟ้านี่เกิดความเสียหายขึ้นมาได้อันนี้ต้องควรที่จะมาดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ การไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคหรือไฟฟ้านครหลวงก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ ก็ต้องเอาดึงออกมาให้หมดนะครับตรงนี้ต้นหญ้าประชาชนที่จะไปดึงเองก็ต้องระวังเพราะไฟมันอาจจะรั่วได้ อันนี้ก็เป็นสะพาน ของคลองที่เข้ามาเชื่อมกับแม่น้ำยม ทางด้านฝั่งขวา ซึ่งมีวัดอยู่หนึ่งวัดนะครับ ผมได้จอดพักอยู่บริเวณด้านข้างนะครับของแม่น้ำนะครับก็เข้าไปใกล้ๆฝั่ง พอเรือเข้าไปจอดก็ปรากฏว่ามีแมงมุม2ตัวนะครับคลานขึ้นมาบนเรือผมเลย แล้วเขาก็วางตัวแนบอยู่กับลำเรือผมนะครับ แมงมุมเหล่านี้เป็นแมงมุมที่อยู่หากินอยู่บริเวณหน้าน้ำอยู่ที่กิ่งไม้นะครับเขาสามารถเดินบนน้ำได้นะครับ แล้วเวลาเขาก็จะ หาจังหวะจ้องจับอยู่ที่เขาจะเกาะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆน้ำนะครับเมื่อมี สัตว์น้ำตัวเล็กๆนะครับผ่านมาเขาก็ใช้ขาจับแล้วก็กินนะครับอาศัยอยู่ตามริมน้ำเลยนะครับเมื่อเอาเรือเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะไต่ลงมาที่เรือเขาไต่ได้ระยะหนึ่งเขาจับที่จับทางแล้วเขาก็วางตัวให้ เนียนแนบไปกับวัสดุที่เขาเกาะแต่ว่าพื้นที่เขามาเกาะเนี่ยมันเป็นสีแสดแต่ตัวเขาเป็นสีดำก็เลยเห็นชัดก็เลยถ่ายภาพเอาไว้ จากนั้นผมก็พายไปเรื่อยๆซึ่งต่อมาผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าเขาไปไหนแล้วเพราะว่าผมพายไปเรื่อยๆนะครับ ฟ้าโปร่งดีนะครับเมฆไม่มีแล้วช่วงนี้ นี่คือการพายเรือตามแม่น้ำยมนะครับตั้งแต่ช่วงตำบลชุมแสงสงครามไปยังอำเภอบางระกำ ถ้าพูดถึงอำเภอบางระกำท่านก็คงนึกนะครับว่าเป็นอำเภอที่น้ำท่วมทุกปีและท่วมมากด้วย ก็เพราะบริเวณพื้นที่ของอำเภอบางระกำรวมทั้งพื้นที่ของ อำเภอทางด้านทิศด้านเหนืออำเภอกงไกรลาศนั้นเป็นพื้นที่ต่ำน้ำก็ไหลลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานของถนนรถถนนสาย2050เราพายลอดใต้สะพานไป ต้นยูคาลิปตัสขึ้นกันแบบชนิดที่เรียกว่าเสมอกันเลยนะครับ บ้านเรือนประชาชนหลังน่ารักกระทัดรัด บ้านหลังสีม่วงๆฟ้าๆนะครับสวยดี บ้านหลายหลังก็เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วนะครับ อาจจะย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่น ตรงนี้ก็เป็นกอของต้นอ้ออยู่ทางขวามือ เกือบจะถึงแล้วนะครับประตูน้ำท่านางงาม ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเล็บๆนั้นเป็นอาคารที่ขวางลำน้ำยมอยู่นั่นก็คืออาคารของประตูน้ำ หรือเป็นฝายก็ได้ประตูน้ำก็ได้นะครับหรือเขื่อนก็ได้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก่อนจะถึง ประตูน้ำท่านางงามก็จะมีสายไฟ เสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านอยู่นะครับ ผมก็พายเข้าไป พายไปกลางๆแม่น้ำเพราะน้ำ ตอนนี้น้ำนิ่งนะครับไม่ได้ไหลผ่านประตูระบายน้ำนี้แล้วเพราะว่าฤดูน้ำมันผ่านไปแล้ว ก็เลยพายตรงกลางๆเพื่อจะดูว่าจะขึ้นทางฝั่งไหนดี ก็เห็นมีทุ่นนะครับลอย อยู่ด้านหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผักตบชวาเข้าไปในระบบการระบายน้ำของเขา ผมเห็นแล้วผมก็คงจะไม่ผ่านเข้าไป จึงพายเรือไปทางด้านขวาเข้าไปจอดอยู่ริมตลิ่ง แล้วก็ พยุงตัวขึ้นไปบนบกนะบนฝั่งนะครับและจากนั้นก็ใช้เชือกลากเรือขึ้นไปไว้บนบกนะครับ เรียบร้อยแล้วผมก็ยืดเส้นยืดสาย เดินไปที่ประตูระบายน้ำท่านางงาม เพื่อจะถ่ายภาพตรงนี้ก็เป็น ถนนมันจะต่ำลงไปหน่อยเพื่อจะให้เป็นทางน้ำให้ทางน้ำมันไหลลงมาในแม่น้ำนี้นะครับ แม่น้ำยมนะครับ แล้วเราก็ถ่ายภาพ อาคารประตูน้ำมีรถมาจอดอยู่นะครับผ่านไปทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูประตูน้ำประตูน้ำก็ยกอยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะพายผ่านก็พายได้นะครับ แต่ว่าอย่าเลยนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการเขาคงจะไม่ ไม่สะดวกนะครับที่ให้เรามาผ่านนะครับ และตรงที่ผมได้ มาถึงประตูน้ำท่านางงามนั้นก็มีป้ายเขียนว่า สำนักงานชลประทานที่3โครงการประตูระบายน้ำท่านางงาม ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอาละครับถึงจุดนี้นะครับ จากนั้นผมก็ไปเอารถนะครับที่ผมจอดอยู่นั้นมาบรรทุก เรือ ขึ้นรถนะครับขึ้นหลังคารถ ก็เป็นว่าการพายเรือของผมในวันที่18นั้นพายตั้งแต่บริเวณประตูน้ำวังสะตือ มาจนถึงประตูน้ำ ท่านางงามอำเภอบางระกำและตรงจุดนี้แหละครับก็เป็นที่ตั้งของอำเภอบางระกำเลยไปกิโลเมตรเดียวนะครับก็ถึง <coughs> ตัวอำเภอถึงโรงพยาบาลนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้พายไปเพราะว่าขึ้นตรงจุดนี้แล้ว เป็นการพายเรือทั้งหมดก็20กิโลเมตรเป็นการพายเรือทั้งหมด28กิโลเมตร และผมก็ตัดตอนเอาไปทำเป็นตอนที่แล้วไปคือตั้งแต่ประตูน้ำวังประตือมาถึงชุมแสงสงคราม คือวัดพรหมเกศรไปตอนหนึ่งและจากนั้นจากชุมแสงสงครามคือวัดพรหมเกศรมาถึงประตูน้ำนางงามก็อีกตอนหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่า จบนะครับในการพายเรือตามคลิปนี้เมื่อวันที่18พฤศจิกายน 18 พฤศจิกายนพ.ศ. <coughs> ขอโทษครับ18พฤศจิกายนพ.ศ. 2566ระยะทาง20กิโลเมตร ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง